สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักหน่วยบนสูตรที่เก้านะครับเป็นสูตรเลขดับแนวทางย้อนหลังสิบสองงวดด้วยกันจะเริ่มตั้งแต่วันที่สองพฤษภานะครับผมนะ วันที่สองพฤษภานะครับได้เลขศูนย์เป็นเลขดับนะครับหลักหน่วยเป็นเลขสอง สิบหกพฤษภาศูนย์เลขดับหลักหน่วยเป็นเลขเก้า หนึ่งมิถุนาแปดเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขสอง สิบหกมิถุนาสามเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งนะครับผมแล้วก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมศูนย์เลขดับหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ด สิบหกกรกฎาคมศูนย์เลขดับหลักหน่วยเป็นเลขห้า หนึ่งสิงหาศูนย์เลขดับหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง สิบหกสิงหาเก้าเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะครับแล้วก็วันที่หนึ่งกันยาครับแปดเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขห้า สิบหกกันยาเก้าเลขดับหลักหน่วยเป็นเลขห้านะครับผมวันที่หนึ่งตุลานะครับสี่เลขดับหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งนะครับผมสี่ไม่มานะครับผมวันที่สิบหกตุลานะครับผมร้อย ร้อยครั้งที่สองคูณด้วยสามคงที่หลักร้อยครั้งที่สองคูณด้วยสามคงที่นะครับสาม สามเป็นเก้านะครับผมได้เก้าเป็นเลขดับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ